ข้าขัดขืนเจ้าพี่แล้ว แต่ข้าเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆไหนจะสู้แรงชายได้
เจ้าโกหก ข้านอนหลับไม่รู้เรื่องข้าจะไปทำอะไรเจ้าได้อย่างไร ไปครับ เจ้าต้องเชื่อข้านะ ว่าข้าไม่ได้ทำอย่างที่นางพูด
ให้เจ้านางพูดให้จบก่อนเจ้าค่ะ แล้วข้าเจ้าจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเชื่อใคร
ข้าปวดปี้ไปหมดแล้วเจ้าพี่รุนแรงกับข้าเหลือเกิน ข้าเจ็บไม่รู้เจ้าพี่ไปตายอดตายอยากมาจากไหน ปลายคำข้าจะทำยังไงดีข้าไม่ได้อยากเป็นน้อย ข้าเองก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกับเจ้า
จุดโกหกได้ปังลีลาข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนเจ้าเล่ห์เช่นนี้ อันนี้ ทำไม ข้าถึงมึนงงเช่นนี้ เจ้าเอาอะไรพวกข้ากิน
หายมึนงงและตาสว่างหรือยังเจ้าค่ะ เราจะได้คุยกันให้จบๆสักที
ไปครับ
เจ้าตบข้าทำไม
เจ้าจะได้เลิกพูดโป้ปดมดเท็จยิ่งพูดยิ่งน่าสมเพช เจ้าคิดว่าข้าโง่จนไม่รู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนของเจ้างั้นหรือ รวมทั้งเรื่องที่ให้แม่นมของเจ้าไปฆ่าข้าในห้อง
อะไรนะ อันนี้ เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ไฟคำ
ข้าไม่เป็นไรเจ้าค่ะ เจ้าเล่นแรงเกินไปแล้วลำพังแค่ความแพศยาของเจ้าก็ว่ารุนแรงแล้วแต่นี่เจ้าใจดำอำมหิตถึงขั้นจะฆ่าคนเชียวหรือ มีความจริงหลุดออกมาจากปากเจ้าบ้างหรือไม่ปังลีลา แผนตื้นๆของเจ้า ไม่มีวันสำเร็จไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าตอนไหนเพราะว่าข้าเชื่อใจในตัวผัวของข้า และถ้าเกิดเจ้ายังไม่เลิกคิดทำชั่วอีก ข้าจะไม่ไว้หน้าเจ้า
ข้าผิดหวังในตัวเจ้ามาก ปังลีลาข้าเคยคิด ว่าเรายังเป็นมิตรกันได้แต่ถ้าเจ้า ไร้ซึ่งสามัญสำนึกเช่นนี้ ความสัมพันธ์เราคงต้องขาดกันพวกเราจะไปถึงที่เดี๋ยวนี้
กูมาไกลขนาดนี้กูจะไม่มีวันปล่อยพวกมึงไปเฉยๆแน่
เจ้าแม่
ข้าเจ้าคิดว่า เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากเอิ้งหลงเจ้านางคือเป้าหมายต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ
งั้นเรารีบตามหาเจ้าแม่เถอะ
กูไม่ได้เจ้าพี่ก็ไม่ต้องมีใครได้ไป รักกันมากก็ตายไปด้วยกันฆ่ามันให้หมด
ไปตามหาเจ้าแม่
เจ้าค่ะ
ไปคำ
เจ้านางตั้งสติหน่อย เจ้านาง
ปังนีลา ไปคำ เจ้าเป็นอะไรหรือไม่
รีบไปเถอะเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เป็นของกูอีฝ้ายคำมึงตาย
ปังนีลา มีสติ
อย่าทำนางเจ้าค่ะนางสติหลุดไปแล้ว
ข้าไม่ทำร้ายนางหรอก แต่เราต้องจับนางมัดเอาไว้ นี่ล่ะ
ฆ่าข้าเจ้าสิ
เจ้านาง อย่าทำแบบนี้เจ้าค่ะ
ข้าเจ้าอยากตาย ถ้าข้าเจ้าไม่ได้เจ้าพี่มาเคียงคู่ ข้าเจ้าก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ฝ้ายคำ ยกเจ้าพี่ให้ข้าเถอะนะข้าขอร้อง ให้ข้ากราบก็ได้ นะฝ้ายคำ ข้าอยู่ไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่มีเจ้าพี่ เจ้าอยากเห็นข้าตรอมใจตายหรือ นะฝ้ายคำ ยกเจ้าพี่ให้ข้าเถอะนะฝ้ายคำนะ
ต่อให้ไม่มีข้าเจ้า เจ้าน้อยก็ไม่อาจเป็นของเจ้านางได้เจ้าค่ะ
ใช่ เพราะข้าไม่ได้รักเจ้า เหมือนที่เจ้ารักข้า หักอกหักใจเสียเถิดปังลีลา ชีวิตของเจ้า มีค่ามากเกิน กว่าที่จะมาทิ้งเพราะไม่สมหวังในความรัก สักวันหนึ่ง เจ้าจะเข้าใจ และสามารถรักคนอื่นได้อีก
ทำไม พวกมึงถึงใจยักใจมากับกูได้ถึงเพียงนี้
ปังลีลา
ทั้งเจ้าพ่อ เจ้าแม่ ก็ไม่มีใครอยากให้กูสมหวัง ทำไมเหรอทำไมเกลียดกูนักใช่ไหม พวกมึงทั้งหมดแกล้งทำดีกับกู แต่สุดท้ายทุกคนก็ทำร้ายกูทั้งหมด พวกมึงไม่อยากเห็นกู ได้ดีไม่อยากเห็นกูมีความสุขใช่ไหม พวกมึงก็ ตายตายไปเถอะ
เจ้าน้อย เจ้านาง
เจ้าแม่
มึงก็อีกคน
เจ้านางอย่า
พอจะเจ้าค่ะ
มึงเข้ามาขวางกูทำไม
อย่าทำร้ายใครอีกเลยนะเจ้าค่ะ
ไม่ กูไม่หยุด อีนันดา กูจะฆ่ามัน ไปมึงไปกู กูจะฆ่ามัน ไปกูบอกให้ไป
เอานางไปขัง รอวันพรุ่งนี้ข้าจะสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เจ้าค่ะท่านอุปราช
ไม่ ไปก่อน มึงไปก่อนกูจะฆ่ามันกูจะฆ่ามัน ไป
เจ้าแม่
จงโลมจงเลียจงหลง จงตักความรักเสน่หาในกู เยมาจะเย เยกูเยกูจงเย